ดูท่าทางจะเร็วกว่าด้วยมั้งเนี่ย เออ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เร็วมาก แม่สุดยอดจริงๆ quest อะไรเยอะแยะเต็มไปหมด ต่อไปมันบอกว่า quest อะไร อืม ไฟฟ้า หมดแล้วจริงๆเหรอ มันซื้ออะไรไม่ได้แล้วจริงๆเหรอใช่ไหม การบ้านด้วยนะ เดี๋ยวจะไปทำงานสักนิดนึง ว่าแต่ เดี๋ยวเดี๋ยวงานเอาไว้ก่อน งานเก็บไว้ก่อนเลย เรามาขายแร่ให้มันไม่จำเป็นดีกว่า ติดแม่เหล็กเล็กๆไปด้วย ติดไว้ไหนวะด้านใต้ สวย อันไหนมันไม่จำเป็นแล้วก็ออกมาขายให้หมด มีเครื่องเดียวหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่ามีเครื่องเดียวนะ น่าจะมีหลายเครื่องอยู่นะ นี่ แบ่งเบาภาระ ไอ้บล็อกเหลืองมึงจะเพิ่งดีใจไป อันไหนไม่จำเป็นก็ขาย อันนี้ก็ขาย ไม่เคยใช้ เอ้ยยา ไม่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  อันนี้จำเป็น ไอ้นี้ไม่เคยได้ใช้ ขาย เลเซอร์จำเป็น ไอ้สว่าน อันนี้จำเป็น จำเป็น อันนี้ขาย อันนี้ก็ขายไปสักนิดนึง อันนี้ขาย อันนี้ไม่รู้อะไร ขาย โลเหรอ อันนี้มันเยอะเกินไปนะ ขาย ขายให้หมด ปล่อยมันขายไป เพิ่มที่ขายดีไหมเนี่ย น่าจะ อ้าว นี่ ขายไวๆ โอ้โห แพงอยู่เนี่ย ดูดิ ห้าร้อย ห้าร้อย พันเจ็ด โอ้โห รวยบอกเร็วรวยถ้าเอาบล็อกมาขาย รวยตายห่าเลย ขายหมดนี่ก็น่าจะพอละมั้ง เอาล่ะสำหรับที่เราได้ขายบล็อกขายอะไรไปที่เรียบร้อยแล้วพอได้ตังมาโอ้ยหลักแสนเลยทีเดียวขายไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วนะในวันนี้เราทำแค่ สอง quest นี้ ก็พอแล้วมั้งสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยอะไรอยู่ตรงหน้า อ๋อ รู้เลยว่าคืออะไรมันก็คือทะลวงเกาะนั่นเองอ้าวชนอะไรเนี่ย เกาะใหญ่ชิบหายเลย มาละครับ ผมมาเพื่อทะลวงเกาะ ฮ่าฮ่า อันนี้เกาะดูหนาขึ้นนะครับเนี่ยอธิบายสยางอยากอยากยิงแล้วนะ มาแล้ว ยี่สิบวิใช่ป่ะ มาเลยเนี่ยรู้ เอาเลยเนี่ย เอาแล้วเนี่ยยิงแล้วเนี่ย ยิงยิงยิง ยิง ทะลวงทะลวง เฮ้ยมันหนาจริงว่ะ หนาสุดๆ ไม่น่าทันว่ะ นี่ไม่ทันว่ะ ที่เป็นไปได้ แม่งหนาจริงหนาจริงอะไรจริงเดี๋ยว มันหนาจริงอะไรจริง แป๊บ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  มันหนามากหนามากใช่ป่ะอยากรู้นัก มันจะหนาสักแค่ไหน พร้อม เริ่มเลย ไม่เชื่อในสายตาตัวเอง มา ตายยัง เฮ้ย เอาว่ะ มันแข็งแกร่งจริง เอาเรื่องนะเนี่ย ไม่ใช่หยอกนะเนี่ย ตายละ เพิ่งขายปืนไปด้วยเมื่อกี้ จะพอทำมาหากินไหมเนี่ย มามามา มีอะไรใส่ให้หมด มันหนาจริง โคตรหนาเลยอ่ะ แต่เวลาเอาจริงแล้วมั้ง ใส่ให้เต็ม อะไรอีกอะ ไหนต้องใส่อีกบ้าง ว่า ปืนมีน้อยอยู่เนี่ย นี่แหละ ใส่แหละเข้าไป ใส่ปืนนี่แหละเยอะ ทะลวงจากด้านบนยังไงล่ะ เดี๋ยวมันไม่พอ อะไรอีกวะ พอแล้วมั้ง มา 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 เอาเอาเอาแตกไปแน่ ทะลวงทะลวงไป ลงไป เอาให้ให้ยับ หาคอไม่เจอ หาคอให้เจอ โอ้โห ค้าง ค้าง แตก เป็นไง เป็นไง โอ้ ปืนเกือบไม่พอแล้วมั้งเนี่ย ให้ตายสิ ไหนอ่ะ รู้เลยว่าทำอะไร นั่นไง แตกไปอีกหนึ่งไหน แป๊บแป๊บแป๊บ ไม่ถึงไม่ถึงเปลี่ยนข้างเปลี่ยนกัน ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ยิงยิงยิง แตก โอ้กอดเฮ็ดแค่ ใช้ปืนหมดคลัง ทุกคนครับผมใช้ปืนหมดคลัง โอ้ my god ที่ขุดแร่เพิ่มสวย ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง สุดยอดปะล่ะ อีก quest หนึ่งก็คือ อ่า ไปหาใครวะเนี่ย มีแต่คนอยากให้ไปหา ไปไปไป ไปตามคำเรียกร้อง ข้างบนนี่เหรอ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว มา มาแล้ว มาแล้ว อ่า stop stop อ่าหยุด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  ห้ามข้ามเส้น อ๋อ อย่าข้ามเส้นเหรอ โอเค ไม่ข้าม ไม่ข้าม แล้วก็รอฟังมันบ่น อุ้ยปืนมึงเยอะจังวะ ปืนดำมึงอะดูดิ อุ้ยเต็มซอกเลยนะเนี่ย อยากได้อะแต่ยังไม่ปลดล็อก ใจเย็นนะ อ่า เสร็จยัง อะไรอะ เฮ้ย แสนหนึ่งเลยเหรอ โอ้แพงจังวะ อ่ะจ่าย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  ให้อะไรอ่ะ เสร็จยัง ไหนไม่อะไรให้อ่ะ เอาขำ ไหนดูสิ จ่ายไปตั้งแสนหนึ่งได้อะไรมาบ้าง แค่เนี้ย หนึ่งแสนได้แค่นี้เองเหรอ อะไรวะเนี่ย ไม่คุ้มอีกแล้ว โอ้ เปลืองตังค์ชิบหายเลย ตั้งแสนหนึ่ง ไม่ระบายเลย ไม่ให้ระบายป้าบตาย เฮ้ย ไม่เอ๊ะ เฮ้ย มีแบตเตอรี่ มีแบตเตอรี่ ของแพงด้วยบล็อกก้อนนึงก็ห้าพันบาท เก็บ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  เรามีอะไรในตัวบ้าง อันนี้เพิ่งได้ เครื่องชาร์จไร้สาย ของบล็อกเหลือง โคตรตาย ไม่คุ้มเลย ที่ชาร์จไร้สายก็ไม่กี่หมื่น จ่ายแล้วตั้งแสนหนึ่งไม่เห็นจะคุ้มค่าอะไรเลย อย่าริอาจมาลองดี แป๊บเดียวตาย ด้วยมหาอำนาจของปืน <coughs> เราจะกลับ อ้าว ว่าจะกลับบ้าน เดี๋ยวรอมันสักแป๊บหนึ่งรอมันสปอนก่อน ระหว่างนี้ก็ <laughs> ตั้ง ที่ชาร์จแบต ไว้รอ มา ไหนดูสิ จะคันใหญ่สักแค่ไหน ผมไม่หนีอยู่แล้ว ลงมาเลย นั่นเหรอคันนั้นเหรอ มา มา โอ้ย ผมเข้าระยะประชิด ระยะประชิด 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 แตกเป็นไง บอกแล้วผมไม่หนี โอ้โห แบตเตอรี่ เฮ้ย สุดยอดแบตเตอรี่ ได้ตั้งสองก้อนเนี่ย แบตเตอรี่สองก้อน ถือว่าเป็นเรื่องดี เก็บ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 โอ้ย แบตเตอรี่ก้อนเล็กก็มีด้วย โอ้ มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่ก็ไม่คุ้มค่ากับตังค์ที่หายไป ตั้งแสนหนึ่งเลยนะเว้ย ทำเป็นเล่นไป ตั้งแสนหนึ่งขายล้อขายอะไรไปกี่อย่าง อะไรมันกระจุกตรงนั้นมาน่ะ เดี๋ยวแวะไปดูแป๊บหนึ่งเอ้ย ปืนปืนปืนโอ้ยกระจุกสามตัว ยิง เคลียร์ให้หมด เคลียร์ให้หมด บาบ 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 ตาย ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ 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 มาแล้ว บาบ ตุบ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 หลุดหลุดล่วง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 หลุดหลุดหลุดล่วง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  แล้วก็แตก เป็นไง โถปืนแค่นี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่โหดซะหน่อย แต่จะกลับบ้านก่อน ดูดเข้าไปดูดเข้าไป มัน แค่นี้ก็เพียงพอ ไป กลับบ้านเรา ใครมาอีกแล้ว เอาลงมาลงมาลงมา มีชิวด้วยเว้ยเฮ้ย คันเล็กก็มีชิวเว้ยเฮ้ย มีชิวเว้ยเฮ้ยมีชิวเว้ย ไหนได้ชิวไหม อ่าไม่มีชิวก็ไม่เอาเลยครับรออะไร เสียเวลาตั้งทำไมล่ะกลับบ้านดีกว่า บ้านเราอยู่ฝั่งนู้น อืม นี่มึงยังขายล้อไม่เสร็จเลยเนี่ย โอ้ ไปไปขายไปทำดีลูก ไป ไปเสียเที่ยวจริงๆเหนื่อยมากๆได้ของมาแค่เนี้ย ไหนดูซิปลดล็อกอะไรบ้าง ปืนนี่โอ้ my god เอ็ก โอ ต้องเป็นเลเวลห้าหรือซื้อ ขีปนาวุธได้ เฮ้ย เอาจริงดิ อ่า โอ้กอด แบตเตอรี่เหรอ เรามีเยอะแล้วอ่ะ แบตเตอรี่เหลืออยู่สามก้อนถือว่าเยอะอยู่นา อืม วันหลังคงต้องไปขยายพื้นที่แล้วมั้ง ขยายเมืองนิดหน่อย ได้หาตังอะไรมาซื้อของ เผื่อรถพังด้วย